นี่เราได้ของสุ่มจากแม่จ๋ามา สุดยอดมากเลยอยากได้มาค่ะ ดูสิเราจะได้ตัวไหนกัน ไม่อยากได้ตัวนี้
อ่าอ่าอ่า อ่า
มาเราจะมาแกะกันเลย
อ่า อ่า จ้า
เออ
เออ
โอเค เตรียมเราได้แล้ว
ดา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 
จะได้ จะได้ตรงนี้
อย่าเพิ่งดูการ์ดนะอย่าเพิ่งดูการ์ด
ปะติติตะอะติติตะ
อย่าเพิ่งดูการ์ดอย่าเพิ่งดูการ์ด
บ เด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 
อ๋ออย่าดูการ์ด
จะไปลุ้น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 
ไหนนะ
เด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 
จะแดมสี สีอะไร
สีเขียว
สีเขียวชื่อว่า
ว้าวการ์ด
Green Grape แอปเปิลเขียวเออองุ่นเขียว
เด
กรีนเกรฟ
เด
อืมองุ่นเขียว
อยากได้ลาบูบู้มาตั้งนาน
โอ้
เข้าไปทำได้ด้วย
ตุ๊กตา
อ้าว
ฮะ
เข้าไปทำได้
โอ้ Green Grape อุยสวยเนาะ
ของแท้นะจ๊ะของแท้นะ
ดูดาดา
ของแท
จ๊ะ
ดา
้
ดาดา
นี่วิธีการดูของแท้ก็ต้อง ขูดตรงนี้ถึงก็ใส่ใช่ไหม
ฮะ การดูของแท้
ใช่เลยนั้นสักอย่างนะ ก็กลับลาแฟนเพลงที่รักทุกคน
ไปก่อนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน
เนี่ยมี เอฟ ซี ด้วย